ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม ROV ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกม ถูกเหมือนแจก ไวเหมือนติดจรวดได้แล้วที่เว็บไซต์หรือ LINE เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ได้เลยกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยกับช่อง Donut_KD ครับผม วันนี้วันที่ 8 สิงหาคมทางเกม ROV ก็มีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะครับ เป็นวงแหวนนักฆ่าสีครามนั่นเอง เริ่มต้นอยู่ที่ 25 คูปองเท่านั้นลุ้นรับสกินมากมายเลยนะครับ ก็กิจกรรมนี้นะครับผมในการสุ่ม 1 ครั้งใช้ 5 คัมภีร์สีแดงนั่นเอง สุ่ม 5 ครั้งใช้ 25 คัมภีร์นะครับกิจกรรมนี้คนเอาสกินมาทั้งหมด 6 สกินด้วยกัน เดี๋ยวผมพาไปดูแต่ละสกินก่อนเลยว่าจะสวยขนาดไหนเนาะ สกินแรกเป็นสกินของ Violet นะครับ เป็นสกินไทยสกินนี้สกิน Full Moon นั่นเอง ต่อไปสกินที่ 2 เป็นสกินของเรียวมานะครับ เป็นสกิน APL 2023 ต่อไปสกินที่ 3 เป็นสกินของวอลคาร์ดนะครับ Limited สีส้ม โชกุน สกินที่ 4 เป็นสกินของยอนนะครับ Limited สีส้ม ต่อไปสกินที่ 5 นะครับ เป็นสกินของซาต้าเป็นสกิน AC 2022 และสกินสุดท้ายนะครับ สกินที่ 6 เป็นสกินของทาชินั่นเอง Limited สีส้มนะครับ
การเผชิญหน้ากันด้วยความเป็นความตายนั้นเป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆ
อันนี้ก็จะเป็น 6 สกินทั้งหมดที่เรามีโอกาสได้รับนั่นเอง รวมไปถึงมีโอกาสได้รับผนึกสีฟ้านะครับผมตั้งแต่ 1 ชิ้นจนถึง 20 ชิ้นเลย แล้วก็ได้พวกเกลือนะครับ ก็ผนึกสีฟ้าเราสามารถเอาไปแลกของรางวัลได้กดคำว่าแลกเปลี่ยนนั่นเอง นี่มันก็จะมีให้เราแลกเนาะ ก็อย่างเช่นสกินของไวโอเลตใช้อยู่ที่ 30 ผนึกเลย เลียวมะ 20 นะครับ โชกุนของวอคา20 ยอน 15 นะครับ ซานต้า 15 แล้วก็ทาชิ 15 นั่นเอง กิจกรรมนี้นะครับผมก่อนที่เราจะเล่นกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู rate ก่อนเลยละกัน นี่นะครับ วงแหวนนักฆ่าสีครามตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 14 นะครับผม โอกาสได้รับสกินถาวรอยู่ที่ 0.75% เท่านั้น rate ต่ำมากๆเลย ส่วนผนึกสีฟ้านะครับ มีโอกาสสูงถึง 73% เลย ส่วน Emoji Effect นะครับอยู่ที่ 26.25% นั่นเอง กิจกรรมวงแหวนเวทมาทั้งทีนะครับ มันก็จะมีแพ็คคัมภีร์ลดราคามาด้วยนะครับผมนี่ก็ 25 ชิ้นนะครับ จาก 125 คูปอง เหลือ 62 คูปองเท่านั้นลดไปเลย 50% เนาะ ก็แพ็คนี้นะครับ สามารถซื้อได้ 3 ครั้งนะครับ ต่อ ID เท่านั้น มาเดี๋ยวผมก็จะทำการซื้อก่อนเลยและกันสัก 2 แพ็คก่อนนะครับ เราก็จะได้มา 50 คัมภีร์พิเศษนะครับผมจากนั้นเราจะไปทำการสุ่มกันดูนะครับมาตอนนี้ผมมีอยู่ที่ 70 นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองสุ่ม 5 ครั้งก่อนเลยประเดิมเลยนะครับสุ่ม 5 ครั้งแรกใช้ 25 คัมภีร์มาดูกันว่าเราจะได้ผนึกสีฟ้ากี่ชิ้น 5 ครั้งแรกนะครับมาลุ้นกัน ปึ๊บโหได้มา 6 ชิ้นเลยนะครับผมค่อนข้างออก ง่ายอยู่นะครับเนี่ยมาเดี๋ยวเราลองสุ่มต่อนะครับสุ่มอีก 5 ครั้งนะครับผมมา 5 ครั้งครั้งที่ 2 ก็จะครบ 10 ครั้งแล้วจะได้ผนึกสีฟ้ากี่ชิ้น นะฮะได้มา 5 ชิ้นนะครับผมตอนนี้สุ่มไปทั้งหมด 10 ครั้งได้ผนึกสีฟ้ามาทั้งหมด 11 ชิ้นแล้วนะครับขาดอยู่แค่ 4 ชิ้นเท่านั้นเราก็จะแลก skin ได้มาเดี๋ยวผมจะสุ่มทีละครั้งเลยนะครับผมสุ่ม 1 ครั้งครั้งที่ 1 ครั้งที่ 1 จะได้อะไรได้เกลือนะครับผม <laughs> ไม่น่าเลยสุ่ม 1 ครั้งครั้งที่ 2 ครั้งที่ 2 ก็ได้เกลืออีกแล้วทำไมสุ่มทีละครั้งมันออกเกลือบ่อยจัง สุ่ม 1 ครั้งครั้งที่ 3 ครั้งนี้ต้องมาแล้วล่ะ สัก 2 ชิ้นชดเชยไหมได้ 2 ชิ้นนะครับ ต่อไปสุ่ม 1 ครั้งครั้งที่ 4 ครั้งที่ 4 ออกสัก 2 ชิ้น ได้ 1 ชิ้นนะครับตอนนี้ขาดอยู่แค่ชิ้นเดียวเองแต่คัมภีร์พิเศษผมหมดแล้วเดี๋ยวผมไปซื้ออีกแพ็คหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่าเหลืออีกแพ็คหนึ่ง ผมซื้ออีกแพ็คหนึ่งแล้วกัน ก็จะได้มา 25 ชิ้นนะครับมาจากนั้นก็มาสุ่มต่อเลยขาดอยู่แค่ 1 ชิ้นเท่านั้นก็จะแลก skin ได้ มาสุ่ม 1 ครั้งนะครับครั้งที่ 5 ได้มา 2 ชิ้นเลยโหได้มาเกินนะครับผมเอาเป็นว่าสรุปเลยนะครับผมสุ่มไปทั้งหมด 15 ครั้งเนาะก็ได้มาทั้งหมด 16ผนึกสีฟ้าก็ค่อนข้างออกง่ายเลยนะครับผมสุ่ม1ต่อ1เลยนะครับมาเราจะไปแลก skin กันผมจะแลกเป็น skin ของซาต้า skin นี้ จัดไปเลย skin AIC นะครับถือว่าสวยงามเลย skin นี้ ได้มาแล้วนะครับผมในการสุ่ม 15 ครั้งเท่านั้น ก็ถือว่าโอเคเลยใช้ไปทั้งหมด 75 คัมภีร์สีแดงนั่นเองหรือคัมภีร์พิเศษนะครับ ประมาณนี้ละกันเนาะผมก็มารีวิวคร่าวๆแล้วกันสำหรับกิจกรรมวงแหวนนักฆ่าสีครามนะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆในการตัดสินใจไม่มากก็น้อยละกันเนาะผมก็มารีวิวคร่าวๆเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมว่ากิจกรรมนี้ค่อนข้างออกง่ายพอสมควรเลยเนาะเพราะว่า rate มันค่อนข้างสูงอยู่นะครับผม 73% เลยมันออกแบบเกือบๆทุกครั้งเลยที่สุ่มนะครับผมก่อนจากกันไปผมก็ขอฝากร้านตุ่นมากับพอยด้วยบริการเติมเกมราคาคุ้มค่าเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนรับประกันเลยนะครับเพื่อนๆใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กับพี่ของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปใครที่ยังไม่ได้กดติดตามผมก็ฝากกดติดตามช่องผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปอะไรใหม่ๆแบบนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ